Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ตรงนี้นะครับ คือตอนแรกเราลงมาจากเอ่อทางน้ำไหลใน part ที่แล้วนะครับ มันจะได้น็อตมาประมาณพันกว่านะครับ แล้วก็มาที่ยานลำนี้ก็มี cutscene นิดหน่อยแต่ผมว่าผมลบทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเสียงจี่แทรกเข้ามานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ มาเริ่มกันตรงนี้เลยดีกว่านะครับยังไงก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายท่านด้วยนะครับที่เข้ามา
Where to next?
ดูช่องของผมนะครับ
Skid's agent is still lost somewhere on Aridia.
uke-uke นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Game Ratchet and Clank นั่นเองนะครับ เป็น part ที่สามแล้วนะครับ ใครชอบบ้างเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมลืมนะครับ ต้องดูภารกิจก่อนนะว่าเราต้องไปไหนนะ คือยานของเราซ่อมเสร็จแล้วแหละ อันนี้คือ Search Cave Hidden Treasure Cave มันอยู่นี่ มันมีสมบัติอยู่ นี่คือ cave ใช่ไหม นี่คือ cave ที่มันบอกฟึบ ไม่ใช่ ตรงไหนวะ ตรงนี้ นี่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 ทางนี้ไปได้ครับ เราต้องเข้ามาในนี้ โอเค มันน่าจะเป็น side quest นะ quest เต็มมันน่าจะมีอีกนะครับ แบบ quest หลักอะไรเงี้ย มันน่าจะมีหลาย quest เชื่อผมฮึบอ่าโอเค ไข่ครับ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นถ้ำลับนะครับ เราต้องเคลียร์แบบนี้ให้จบก่อนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาใหม่นะฮึบดำลงไป ติดติดโอเค บึ้ม แล้วก็จะได้ของมาครับผม
Try as he might, Ratchet could not breathe underwater.
วู้ฮู้ อ้าว ชิบหาย อากาศบด ลืมดู
Wait a second, is that raritanium?
เวเน ย
Maybe we should upgrade our weapons first.
โอเค ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ ไม่น่าเลย นะครับ โอเค มันถือว่าเราเก็บไปแล้วเนาะฮึบ ขึ้นมา ฮึบ โอเค เติมแก๊สเรียบร้อย เก็บของ โอเค ดำได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะตายแบบเมื่อกี้อีก โอเค ไม่คุ้มกัน เสียเวลา โอเค เข้ามาในนี้ครับ สำรวจถ้ำ มันบอกว่าในถ้ำนี้ มีสมบัติอยู่อื้อ
What are these things?
อื้อ
They appear to be amoeboid.
อื้อเรียบร้อย วิได้การ์ดมาอีกแล้ว
According to my databanks, they were created by Drek Industries in order to assist the warbots.
ครับ มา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  ไอ้ พวก ตัวอะไรกัน ยิกยูยิกยูดูอีอีไงไม่รู้นะฮะ อือเห็ดตีได้ด้วยว่ะเออเออน่าจะไม่มีอะไรนะครับเห็ด โอเค ตรงนั้นมีถ้ำอยู่นะครับ ไปไงเลยเนี่ย ไปได้เลยหรือเปล่าอือจำลงไป ปึ๊บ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 ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอเค ข้างล่างมีของปึ๊บ โอเค ปึ๊บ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 เก็บเก็บเก็บ ตรงนี้ก็มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอากาศจะหมดขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเคเอาใหม่ครับ ฮึบ โอเค แต่ระเบิดเรียบร้อย เป้ง ลงมาเก็บครับนี่ ตัวละครจิ้งจอกของเราชื่อแลชนะครับ
More bad guys. Get ready!
ส่วนตัวชื่อแครงจะเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กๆที่เราเจอมานะฮะที่เราไปช่วยมา เฮ้ย เออตัวนี้น่าจะเป็นบอส เฮ้ยเออ ไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะ
They keep coming!
มันมันมันแยกล่างมันแยกล่างเรียบร้อยกระจอกโอ้โห มันมาหลายตัวโอ้โหสู้ไงเนี่ยเออ เฮ้ย เออเฮ้ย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 โอ้ยโดนโดนโดนเย็บโดนเย็บเออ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  เรียบร้อยครับ
All enemies clear.
ฮู้กระจอก
Well done.
ฮึบ ดอม มีอะไรให้เก็บไหมไม่มีขึ้นก่อน ทางไหนล่ะนี่งงทางครับมาทางนี้ โอเค ฮึบ เรียบร้อย สูดอากาศแป๊บ มีของมีของเก็บครับเก็บ มุมกล้องมันจะดูยากนิดนึงนะครับ ฮึบอ่า เฮ้ยตรงนี้มีให้เก็บเลือดอื้อ เรียบร้อย
Hey!
อ้าวออกมาข้างนอกแล้ว เรียนไม่เจอสมบัติเลยเดี๋ยวเราเลยมา <laughs> เราเลยมาหรือเปล่า ผมว่าไอ้กล่องเหล็กนี่หรือเปล่าแต่เราทำลายไม่ได้ เดี๋ยวลองโยนระเบิดดูฮะ
You are very good at breaking things.
อ๋ อนี่ไง
You know, Grim once said the same thing.
ดูเอ้ ย ซ่อนอยู่ตรงนี้เรียบร้อย ฮู้ ฮู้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  เออ เรียบร้อยนะครับสำรวจเรียบร้อยแล้วได้การ์ดมา ไหนการ์ดลองเปิดการ์ดดิได้การ์ดอะไร โอ้ย ไปครับทีนี้เราก็ไปทำภารกิจที่ดาวดวงอื่นกันนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้มีของ เลยไปได้ไง โอเค เสียเวลากับการตามล่าหาของไปประมาณแปดนาทีแล้ว
This must be the way out.
<laughs> ขอโทษด้วยนะครับที่มันช้า โอเค
Hey, you looking for some weapons? Step into my office.
อืม
Actually, I ain't got no office, but I might get one if I make salesman of the month.
Fuel Health and Armor ไม่ ทีสองพันได้ปืนไฟ สี่พัน โฟโตดรัม ลองได้ไหม อ๋อ อัปเกรดปืน ไม่มีอะไร อ๋อ นี่ใบใบ weapon
You won't regret it.
อีได้มาแล้ว เรียบร้อยนะครับ
Enjoy your new proton drum!
หยอปืนอะไรไม่รู้ เดี๋ยว เราอัปเกรดปืนก่อน
Personality that keeps you coming back, ain't it?
อัปเกรดสักหน่อย ฟิวชั่น อ่า อัปเกรดโปรตอนดำดีกว่า เนี่ย duration
I would totally buy that if I were you.
ฮึบฮึบฮึบโอเค
Oh, wicked.
เรียบร้อย
Now you're almost too powerful.
เดี๋ยวอันนี้นี่หว่าฮึบโอเค แล้วก็ combustor เหลืออะไรเนี่ยฮึบฮึบฮึบอ๋อเต็ม เอาแค่นี้ก่อน โอเคฮู้นี่ยังไงเนี่ย โอ้โหโอ้ขี้โกง <laughs> ไปดีกว่า มีอันนี้ก็ชนะได้หมดแล้วจริง
Where to next?
The nav computer indicates that there is an important gadget we must.
ๆนี่มี quest นะครับ มี quest อยู่สองดาว เรา ไปเคอร์วานก่อน ดาวเคอร์วาน ไปเลย เคอร์วาน อา สาม Strike Cycle between level zoom Toward the Plasma Striker อ๋อ
We're too late. The invasion has started. Scan
พวกเรามาช้าไป
We need to find out what's happening on the ground.
นี่ไง เหมือนในการ์ตูนครับ มันจะมีไอ้พวกโตโกมันจะมาโจมตีพวกเอ่อ Ranger นะ
Galactic Rangers are under heavy fire at the Hall of Heroes. And there's a Blarg transport closing
ไอหุ่นแคร้งเนี่ยมันรู้ความลับแต่ว่ามันมาบอกไม่ทัน นั่นเอง
We must
เนื้อหามันคล้ายๆนะครับ แต่ว่าต่างออกไปนิดหน่อย
Systems. Weapons online. You may now attack the transport.
Machine Gun วู้ฮู้ อาร์ หนึ่งอะไร อ๋อ หมุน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  ให้ไปไหนอะโอ้ยบังคับยากมาก
Ratchet, now might be a good time to test those weapon systems.
โอ้โอ้โอ้ยหลบ หลบก่อนหลบก่อนโหบินยากมากเอ้ยเรียบร้อย พังหนึ่งลำวู้ฮู้
Transport down.
Yeah!
ไปไงต่อ
Thank you.
วู้ฮู้นี่นี่นี่
More transport.
ยิงมันยิงมันยิงมันเรียบร้อย
Transports are dropping off warbots
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
Not on my watch.
โอ้ย ยานชนกันโอ้ หลบแป๊บเออ เล่นยากมากบอกตรงๆว่าเล่นยากโคตรโคตร
All systems restored.
ต้องยิงให้หมดนะ เออ
We're the only ones who can take out one transport down.
เอ อยิงมัน โอ้โห
He took out another ship!
มีกี่ลำวะเนี่ย
Whoever's doing heroic things up there, this is our turf.
เออ
Another transport down.
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งลำ
It appears there are only three ships left.
โห กว่าจะฆ่าหมดตายบอกเลยว่าตาย ฮึ มันต้องตีโค้งยานด้วย นู่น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  นี่นี่นี่ลำนี้โอเค
Yeah, another one down.
ไปอีกลำ หนึ่ง
Just two more ships!
เหลืออีกสองลำนะครับที่เราต้องกำจัด เฮ้ยบินยากชิบเป่งเลย ผมก็ยังไม่ชิน เออเออยิงมันยิงมันยิงมันเออ ยังไม่พังยังไม่พังเออเรียบร้อยไปหนึ่งลำ
One ship left.
เหลืออีกหนึ่ง อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้เราบินเลยมันว่ะลำลำเราแรงกว่า บินโคตรเร็วเลย นี่โอ้ยโดนยิง
That's the last of them.
เออเรียบร้อยพัง
Thanks, guys. Looks like you got all the transports. But we still gotta take out that warship.
ไอ้พวกเวรนี่มันก็
Hmm. The Warbot's armor is made of a raritanium alloy.
ยิงเรานะฮะ
If we could propel a warbot at the ship with sufficient velocity, I believe it would penetrate the hull.
ไหนไหน
Awesome. And how do we do that?
โอเค
Your weapon package includes a mag booster. I am rewriting the software to isolate the Warbot's armor.
มามาไอ้พวกเวรนี่มัน ยิงยิงให้หมดยิงให้หมด
Ah, there. You should now be able to pick up warbots using the mag booster. There should be some warbots nearby.
คือหมายให้เราไปเก็บวอลบอท
You can now pick them up and pull them toward the warship.
เนี่ยครับสิบสองตัว แล้วก็ไปพุ่งชนใส่นะครับ ยานยานแม่มัน
Activate Mag Booster. We got some. Looks like that's all we can handle.
ได้ครบในดอกเดียว เรียบร้อย เก็บมาแล้วครับวอลบอทคือไอ้หุ่นแดงๆนี่นะ แล้วก็ให้มายานแม่ ยิงไป ยิงไปยิงไป
Locking on.
เฮีย ทำไงวะ
Now!
อ๋อ แอล สอง โอ้โห ผมว่ากด
Boom!
แอล หนึ่ง อย่างเดียวเลย
Holy cow!
แอล สอง
That was awesome!
โอเค
Well done, Ratchet.
ชิวไปชิวไป
Ha!
ดูวิธีผ่านละนี่นี่นี่
One in a million! Let's do it again.
แล้วก็มาดูดกองนี้ครับ
Hit it!
ฟื มาได้มาสาม
We can pick up a few more.
หน่อ
Gotta make another pass.
ไม่เป็นไรครับ ไปดูดกองอื่นได้ กองนี้
Engage!
อือมา หมดเหลืออีกสามตัว
We have enough power for a few more warbots if you make another pass.
เหลืออีกสามตัวครับ อีกสามลำเอ้ยอีกสามอีกสามหุ่นนะครับ อีกสามตัว เท่านั้น
Activate Mag Booster.
ดูด อื้อได้ครบแล้ว แล้วก็ไปที่ยานแม่มันครับ
System fully utilized. We may not engage any additional warbots.
อยู่ไหน อยู่ไหน นู่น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 ไปเลยวู้ฮู้
Steady, steady. Release Warbot!
เออ
Yeah!
เรียบร้อย จะพังแล้ว เหลืออีก สิบสอง
I believe the warship has sustained critical damage.
มามามาเราไป
Yeah!
หา Warbot
One more hit should do it.
Warbot อยู่ไหน นี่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 
Hit it!
อือมานี่ให้หมด ผมว่าแค่นี้ก็พังแล้วนะ
The ship is badly damaged. We must locate some nanotech.
วู้ฮู้ไปเลย
Release!
ฟูฮู้พัง
Warship down! We did it!
เรียบร้อย ผ่านแล้วกว่าผมจะหายโง่นะครับ แอล สอง ครับ ไม่ใช่ แอล หนึ่ง <laughs> ยานพังแล้วเห็นไหม เราก็กลายเป็นผู้กอบกู้ดาวดวงนี้ยูฮูนี่ เจ๋งไปดิ <laughs> กลายเป็นฮีโร่เลย นะ
All right, everyone, let's give these heroes some breathing room. I'm happy to field all questions on their behalf.
Dallas Wanamaker here. Uh, does this mean you'll be asking these two heroes to join the Rangers?
คุณจะชวน
Say what now?
เอ่อ แรชเข้า เอ่อ เรนเจอร์ ไหม
I don't
อยู่ แล้ว
see why not.
ทำไมจะไม่ล่ะ
And that is how dumb luck helped a rookie Lombax take out a Blargian warship.
คือเนื้อ เรื่องคือตัวเราเนี่ยที่เป็นไอ้จิ้งจอกเนี่ย
That wasn't no dumb luck. He and that robot made a great pair.
ไอ้แรชเนี่ย คือมันอยากจะเข้าทีมเร
That's enough out of you, Solitary Bill.
นเจอร์มากนะครับ แล้วมันไปสมัคร
Sheesh, you give a guy your pudding cup once, and then you can never get rid of him.
อย่าง part แรกเนี่ยคือมันสมัครแล้วมันติดนะ
So, what happened next?
แต่ว่ามันไม่รับเออ
Well, Drek didn't take too kindly to having his plan ruined by a Lombax and his robot pal,
<laughs> มันเหมือนสมัครไปเกรียนๆแล้วสุดท้ายไอ้ เนี่ยมันมา กู้โลก ได้
so he sent Blargian mercenaries to take them up.
ด้วยความบังเอิญนะ ครับ เพราะมันไปเจอแคร้งอะไรอย่างเงี้ย ก็สรุปว่า เออ ก็เลยกลายเป็นได้หน้าไป เออ ไอ้เขียวๆเนี่ย กัปตันควาร์กเนี่ย นะ
Clank!
มันก็เลยมารับหน้า
Look out!
คือประมาณนั้น เฮ้ย แต่ฉากนี้ในการ์ตูนไม่มีนะ
You all right, pal?
โอเคนะ เออ หน้าตาแบบตาตกเลย โอเค Find route to the Hall of Hero
All systems operational, but we should get back to the Hall of Heroes.
ไปหาทาง หาทางไป
Hey, Ratchet, we're
Hall of Hero พอโอเคก็วิ่งไปตามทางเนี่ยแหละ
Go! We're supposed to start your training in a few minutes.
Sorry, Brax. Clank and I ran into a bit of, uh, ship trouble.
บาเร เช่
Looks like there's still a few Blarg in the city.
ตัวนี้อัปเกรด ได้นะ ครับ
We must have missed them during our sweep of the perimeter. Brax, you better check the Hall of Heroes and make sure they didn't make it inside.
โอเคยังไม่อัพแล้วกันเรามีอยู่ สามพันสี่ร้อย เองนะฮะ
In the meantime,
แล้วก็
They keep coming.
there's a friend not far from your position who can help you out.
เพชรอีกสี่เนาะ
His name's Al.
ตรงนั้นไม่มีพวกศัตรูอยู่นี่นะ
I was gonna wait
ต้องมาทางนี้ครับ
until after training to introduce you, but now's as good a time as any. Find him and ask him to upgrade Clank.
ไอ้กระถางนี้ตีได้ไหมเอา ได้
If he knows it's for the Rangers, he should do it for free.
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
Is that the Holocard guy?
โอ้ โหโอ้โหตีมันตีมันตี ให้พังตีพัง
Yeah, we know about him.
โอเคเยอะเหลือเกิน
Captain Qwark here, reminding you that I've got your back.
อันนี้ ล็อกอยู่
You're welcome.
อืมมันล็อกทางไว้ครับ ลองไปหาพวกกุญแจเหรอมั้ง เฮ้ยอะไรหรออุ้ยโดนยิง เออ เออ ฮึบอืมเรียบร้อยสามทีตาย อุ้ยโอ้มันเป็นหุ่นหมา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 โอ้ยโดนยิงโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวต้องเจอของของใหม่ของใหม่ของใหม่เออ เออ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  โคตรขี้โกง โอ้โดนตัวเองด้วยเหรอ ชิบหาย ตายเลย โอเคเราเล่นใหม่ก็ได้ครับไม่เป็นไร
More bad guys.
เอ้ย
Get ready!
ตีไปก่อนครับตรงนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยพังหมด เออ ไปเออเออ เรียบร้อยนะครับยังไงก็ตายนี่แล้วรอไอ้โปรตอนนี้ มัน
Captain Qwark here, reminding you that I've got your back.
หายไปก่อน
You're welcome.
เออระเบิดระเบิดไปกินระเบิดระเบิดผมว่าไอ้โปรตอนไม่ค่อยดีแหละนะ เดี๋ยวอาจจะซื้อปืนไฟมาแทนเอ้ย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 เรียบร้อย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงมัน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 อุ้ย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  เละ เอ้ย หล่นไปฮู้ฮู้ โอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอ้ยไอ เอ้ยโอ้ เจ็บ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  บอกว่าเจ็บบอกว่าเจ็บ เมื่อไหร่ยามจะพังเนี่ยยามมึงจะพัง level up โอเค เอ้ยเอ้ย พังสักทีสิวะ โอเคพังแล้ว โอ้ ได้เพชรมา ฮู้ ผมอยากได้ยาเพิ่มเลือดมากเลย ยาผมจะหมดเอ้ยเลือดผมจะหมด เอ้ยโดนไหมเนี่ยโดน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 ก็ยิงดิโดนก็ยิงดิรออะไรโดนก็ยิงดิ
Blarg coming our way.
โอ้โอ้โหโอ้โหเจ็บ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 อ้าวตาย
Keep your eyes peeled.
โอเคมันเริ่มตรงนี้ไม่เป็นไรครับ
That Lombax and Speedtech could be anywhere.
เกมมันไม่ใช่ง่ายๆมันก็เล่นยากเหมือนกัน เออ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย ผมไม่ยิงแล้วโอ้มันหลบมันหลบมันหลบมันยกหลบระเบิดว่ะ มันยกหลบยกหลบเหรอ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Welcome, weary traveler, to Aleero City.
เอ้ยเอ้ย ยิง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 เรียบร้อยพัง ฮู้ เอ้ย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  เรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฮึบค่อยๆยิงมันค่อยๆยิงมันค่อยๆยิง เอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยร้อย เอ้ยเอ้ยมามาไฟเหรอไฟเหรอไฟเหรอเรียบร้อยครับ เอ้ย เอาวะลงมาวะลงมาวะ ลงมาวะลงมาวะโอ้โหเจอยาน โอ้โหเจอยานเจอยาน เออ เออ เอออุ้ยมันได้การ์ดหมามาได้การ์ดหมามาเดี๋ยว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  เดี๋ยวนี่เจอนี่ครับเจอนี่ครับเอานี่ไปกินครับ วู้ฮู้ เป็นไงครับเจ็บไหมครับ เออ เออ
Welcome, weary traveler, to Aleero City.
เออ เรียบร้อยครับตายครับ โอเคขอกระสุนเยี่ยม thank you ขอยิงหมาก่อนยิงหมายิงหมา เอ้ยยิงหมายิงหมาหน่อยยิงหมาหน่อยยิงหมาหน่อยยิงหมายิงหมายิงหมา ฮู้ กระสุนหมดว่ะ ไม่เป็นไร
I am seven levels into Unicop two, Return of Unicop. And so help me, if I have to put down this controller.
เฮ้ยโอเคเกือบแล้วไหมล่ะ เกือบใช้ผิดเกือบใช้ผิดอย่าง โอเค ขอขอระเบิดหน่อยระเบิด
That's it. I'm saving my game.
เอาไปกินอุ้ย
Pausing.
เออ ฮึบ
Guessing menu.
เออ
Selecting options.
ฮึบ เออ
I think that's all of them.
เรียบร้อยพัง วู้ฮู้ สู้ยากสู้เย็นจริงๆ นี่เรียบร้อยครับ ประตูเปิด
Holy cow. I've died and gone to nerd heaven.
Holy cow.
Look at this. They have My Blaster Runs Hot,
อื
Fungoid with a Stick, oh, Spiro the Space Moose.
ม
They even have the Mega Limited Ultra Edition of Intransigent's Fall of Blarg.
อันนี้เป็น ฐานทัพของเรนเจอร์นะ
<clears throat> That one comes with exclusive content if you pre-ordered through Gadgetron. I take it you're the ones Cora called me about? The ones in need of a new helipack upgrade?
ไอ้นี่ใคร วะ คุณคุณ
You must be Big Al. It is nice to meet you.
I'm crying this is Ratchet
I am Clank. This is Ratchet.
Well, any friend of Cora's is a friend of mine.
Ratchet
She and I kind of have a will we, won't we romance in progress.
Uh-huh.
อ่า ฮะ
Hop onto my workbench. I'll get you all squared away. Just reattaching the sister board, connecting the data port, and presto!
Connecting the data port and pressure อืมมันซ่อมแบบ
Try it out.
นี่ โอ้โห หุ่นเราบินได้แล้ว
Looking good, pal.
<laughs> Looking good pal
Getting back to the Hall of Heroes is easy. Just head this way until you find the Grav train station.
อืม
That'll take you straight back.
เติมกระสุนหน่อย ผมซื้อปืนนี้ดีไหม สองพันเอง เฮ้ย อันนี้ข้างล่างเนี่ย มิเตอร์ โห แปดพันเลยเหรอ ผมลองอันนี้ดิ ลองลอง confirm ปืน ไฟ เนาะ
Thanks again, Big Al.
เยี่ยม
Breaking news coming out of Kerwan Sansovino City.
เออ นะไปเก็บ พวกตัวเล็กๆดีนะ
This afternoon, Blarg forces attacked the Hall of Heroes in a daring attempt to assassinate the Galactic Rangers.
อันนี้ไม่ค่อย ได้เรื่องเลยผมว่าใช้ยากมาก อันนี้เราต้องไปทำอะไร Fire Train to Hall อ๋อ ไปหา ไปหา
Put to a thrilling end.
รถไฟ
The duo forged ahead, using their helipac's enhanced jump capability.
เดี๋ยวเราค่อย ไปแล้วกัน นะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ โห มาไกลมากกว่าจะถึงตรงนี้ ตายหลายรอบมากเกมนี้มันไม่ใช่เกมหมู่ๆเลยนะ เล่นยากอยู่นะครับ ตัวละครเราเลื่อนรถง่ายมาก โอเค ไงชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้ากับ Ratchet and Clank นะครับ ใน part ที่สี่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเค ไปแล้ว bye.